เอาล่ะ สวัสดีท่านคุณผู้ชม ตอนนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Super Sus นั่นเองเหมือนเดิมเลย คนได้คอมเมนต์หรือยังอะผมไม่เห็นมีใครคอมเมนต์เลยนะ จะดูแต่ไม่คอมเมนต์
ถ้าเกิดได้จะได้
มาให้ทุกคน ไม่ถูกไม่มีใครเปิดพัดลมเลย ตกเหลืออีกเดียวอะ เอาวิศวะแล้วกัน
ฉันจะไปซ่อมยานอวกาศแล้ว
อันนี้นะเป็นไง โอเค ผมเลือกสีน้ำตาล น้ำตาล วิศวะได้สีเหลือง มีแบ็คแจ็คด้วย ทอด ผมจะไม่ จะไม่เอาไม่ คือผมจะไม่สแกนตัวให้ใครเห็น ว่าผมแกว่ง ผมจะท่อโชว์ คือ แจ็คจะได้รู้ ว่าผมเนี่ย คือ โจ๊กไม่ก็วิศวะ ทำไมเป็นอย่างนั้น มา ผมจะฟังคนอื่นนะ เดี๋ยวจะ
ทำไมไม่ลอง
มา
ไม่ลองซื้อ
ไม่รอหมอย
เลิกไปค่ะ
เราเดินเข้าไปในห้อง ไม่รอหมอย
อย่าลืมดูสีหมออย่าลืมดูหมอ ขอโทษ
ทำไม
เราลืมดูว่ามันมีหมอด้วยนะ ขอโทษนะ
เฮ้ยทำไม
ไม่ทำดูอ่ะ เพราะว่าเราตกใจมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะครับอยู่พยาบาล เราเดินเข้าไปในห้อง ห้องอะไร
ห้องอะไร
ไฟ
ไฟโอเค
ไฟไฟ ห้องไฟ
อีกโบเป็นคนดีคือวันนี้จะบอกว่าคือแบบมันเป็นเครือคอด้วยกัน เออ เป็นเครือคอด้วยกัน โอเค ในนี้น่าจะมี
เอ็มเขาไม่ยิงจรวดเขาไม่ยิงอุกกาบาตมาดูไหมเขามียิงออก
อืม
แปด
3โอเค เสร็จ ผมยังไม่ใช่ โอ้โหโดนอมครับผม อม เกะได้ไหม ส่งอีโมจิ ไม่ทำทีเลยเขาเดินเรียบเลย เอ๊ะทำไมแก้ไม่ได้ด้วย ว้าว กดแก้ไม่ได้ เองไม่ไปดูด้านบนนะไม่มีใครอยู่เลย ดูเองไม่ไปดูด้านบนว่ามีใครอยู่หรือเปล่าแล้วเองไม่ทำ แพ้ ชัวร์ เกือบผี วิศวะโดนอมครับพี่ วิศวะโดนอม ทำไมคนที่รักเธอจะจากกัน อกกกกกก ผมไม่สามารถแก้อะไรได้ ปิดไฟฮะมีการปิดไฟ วิศวะแก้ไม่ได้ฮะวิศวะเดินอม บอกเลยไม่มีเหมือนไม่มีใครตาย ถ้า ไอ้ฟาร์มิเนี่ยไปโหวตนะ เนี่ย จบแล้วจบแล้ว เขาระเบิดไปหนึ่ง ถ้ากดอะไรอ่ะเฮ้ยอย่า
เหี้ยแม่งฆ่ากูแล้วกูตาย
ถ้าผมไม่ เดี๋ยวผม
อะไรแม่เฮ้ยสวัสดี
ไม่อยากฆ่าเลย เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยแม่งแบล็คแจ็ค ไอ้เหี้ยถ้ามันเป็นแบล็คแจ็คมึงจบเลยนะ เป็นกระกะจบเลยนะถ้ามันเป็นแบล็คแจ็คอะ
ไม่
ไม่เพื่อนเราเป็นกิ้งก่าล่องหนทุกคนเพื่อนเราเป็นกิ้งก่าล่องหน
คือการไม่แก่
เพื่อนเราเป็นกิ้งก่าล่องหน
Amazing มันไม่ฆ่าผมตอนที่ผมมันเลย
ผมคือไว้แจ็คเองทุกคนเราคือไว้แจ็คฉันคือไว้แจ็ค
โอ้โห
ฉันเดาใครไม่ได้อ่ะ
จบแล้ว
แบ็คคุณฆ่าผม
ไอ้ชมพูอ่ะมันเป็นคอตกอ
ขอโทษขอโทษนะสีเขียวฉันขอโทษ
ชมพูเป็นคอตกอ
ไว้ใจฉันเถิดได้ไหมฉันขอโทษอย่างงอนฉันเป็นหนา
ชมพูเป็นคอตกอทุกคน
อย่างงอนฉันเถิดสีเขียวอย่างงอนฉัน อย่างงอนฉันฉันขอโทษที่ฉันฆ่าเธอขอโทษไม่เป็นไรไม่งอน
ฮะ
แม่งจะฆ่าอย่างเดียวเลยตรงนี้
ไม่งอนไม่งอน ขอโทษขอโท
ฆ่าดิฆ่าดิพุ่งเข้าหาเลยพุ่งเข้าหาเลย
ษ ฟันมันดีงอกเลย
ฆ่าเลยขมือ
ยิงกันแล้ว
โอ้
จะเป็นแจ็คจะเป็นแล้วล่ะ
เฮ้ย ฉันไม่ต้องซ่อนอีกต่อไปแล้ว
เฮ้ยฉันไม่ต้องซ่อน
เขาเปิดเผยต่อหน้าเลย สีฟ้ามิ้นต้องซ่อนแล้วมั้ง เองก็ไม่ซ่อนอยู่แล้ว คราวนี้ม่วงเป็นสิงหา หอ เอานักสืบก็ได้ คือ <coughs> เอาเลือกกลุ่มไม่ทัน
ทุกคนเราคือนายอำเภอมาเร็วนายอำเภอมาแล้วจ้า
มาทุกคนขอบอกคนอื่นก่อน มาผมทำการบอกแล้ว เรามีสองเควสตรงนี้หมดเลยฮะ โอเค ปึ๊บปึ๊บ ดาวน์โหลดข้อมูล ถ้าเสร็จแล้วน่าจะ ไปห้องควบคุมหลัก เพราะส่วนใหญ่เขาจะมาทำตรงนี้ มา let's go ตรงนี้อู้ เอา ยังไม่เห็นลูกศรคนเลย
ไม่นะเพื่อนฉันก็เป็นนายอำเภอสีแดงก็เป็นนายอำเภอกับฉัน
พี่ชื่อ
คือผมเป็นนักสืบและผมจะไปหาแต่มันมุดท่ออยู่
ฉันไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่ว่าเขาไปฆ่าใครตายหรือใครฆ่าเขา
เฮ้ยงุนงิด น่ากิน
นะคะ
โอ้
แล้วก็ห้ามโหวตถ้าเจอศพห้ามโหวตใครโหวต
ขนาดนี้ค่ะ ออกจากเกมค่ะ
โอเค
ผมฆ่านะผมฆ่า
งั้น จะไม่ทำ
เพราะ มันมีวางเพลิง มา
ทุกคน
มัวอะไรอ่ะวนวินฮะ งง คือลูกศรมันหายใช้ skill ไม่น่าจะใช้ skill ไม่ได้แล้ว
เราคือนายโพเราคือนายโพที่
ใช้ได้ยังไง ม่วงเหมือนจะสงสัยเรา แต่เราก็ไม่สนใจ เราจะรีบทำ quest ลูกเรือรีบทำ quest ก็คือลูกเรือที่รีบที่สุดในโลก เราไม่ใช่นักสืบ
อ่า
ตรงนี้ไม่ปิด ม่วง ยังอยู่ยังอยู่ ทั้งคู่ยังอยู่ เอ้า โอ้ บอกเลยไม่ได้เรื่องอย่าไม่โง่นะ ถ้าผมขอออกแล้วกันผมไม่มีใครคอมเมนต์เลย ดิสนีย์ผมติดตั้งแล้วแต่ดูไม่ได้ ไม่มีเงินจ่าย ฮอต ถามเด้งๆ คือ มันมีจุดมีอะไร ฮอต เพื่ออะไร งั้นผมจะเล่น อ่ะเกมล่าพอปมา เล่นแค่สองตาแล้วก็ บทบาทพูด หนึ่งอีกหนึ่งตา เดินไม่ได้นะครับคือถ้าเริ่มแล้วมันเดินไม่ได้
พอดีว่าตอนเนี้ย
กันหรือเปล่า
สีเดียวกัน
ตรงนั้นคนชอบ
เฮ้ยผมอยู่ทีมน้ำเงินสีแดงหาก่อนทุกทีเลย
ว่าหา
ขอเอาแฟดดีกว่า
ว่ามันหา
เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอามาระเบิดแฟลชอัดหน้าเลยนะตอนที่มันจะเริ่มอ่ะ ดูทุกคนอยู่ หนึ่งสอง
เจอพี่ละเจอพี่ละเจอพี่ละ
ระเบิดแฟลชใส่ อย่ามาสแกนพวกตรงนี้ เองอย่ามาสแกนพวกตรงนี้ ปุ๊บลอยได้ พวกลอยได้ฮะ ฮะ เพื่อนตายตรงไหนเนี่ย เราไม่มีกลุ่มหมอเลย งานยากนะเนี่ย เพื่อนเราตายไปเกือบหมดเลยฮะ เก็บเงินก่อน เก็บเงินเก็บเงิน ตาบอด รีบเก็บเงินค่าเงิน เพราะนี่คือได้เงินน้อยมาก คือมันต้องค่าได้เยอะกว่า ค่าเงินอะค่าเงิน ค่าเงินได้เยอะกว่า จะได้ตามเก็บไปเลยนะ
ขอพูดสุดท้ายนะ น้ำเงินสู้สู้ ค่าค่า นะต้องเหลือง มาเข้ากันเลยก็พี่ก็วิ่งตอนหลังตอนหลังอยู่แถวนี้
น้ำเงินเราเหรอ เราคือสีน้ำเงิน
ไอ้น้ำเงินนี่ก็วิ่งอย่างเดียวอ่ะ คุณอยู่ที่เดิมอ่ะห้องพยาบาล ขวดน้ำลอยได้ ลงมาแล้ว
วิ่งอย่างเดียวผมอ่ะ
ขวดน้ำลอยได้ ลงมาแล้ว
ปลาแฟด
สบายมากเลย คนทำพยาน แต่คนที่วิ่งเว้น
วิ่งมาเก็บเงิน
ออก ห้องพยาบาล
โอเค ขวดน้ำวิ่งได้เฮ้ยขวดน้ำวิ่งได้ เฮ้ยเฮ้ย ว้าวไม
แล้วลูกใหญ่ที่พยา
่ ไม่
ที่หลังที่ช่วย
ถังวิ่งได้
สบายชิบหาย ไม่มีใครมากวน
นี่มัน อะไรของเรา
นะ ลอย ผม เออ นี่จะยัง เออความหวังอยู่ที่คุณคนเดียวนี่แหละ นี่เราตัวแข็ง ชนะแล้ว ผู้ชอบ เราทางเราทำทางให้ เพื่อนนายจะให้เราทำไว้ตรงไหน
เอ้า ลืมเลือก ผมได้เป็นแฟนสีเขียว
ทำที่แอบแบบไม่มีใคร
ไม่มีหมอใช่ไหมเฮ้ยของฝั่งเรามีหมอเยสเยส คือ ส่วนใหญ่ เออ ผมจะล่อดักตรงนี้
เจอกัน ทำท่อแป๊บ
ตายตาย มาแอบอะไร แอบได้โคตรไม่เนียน เองเนี่ยแอบ บัดนี้ มีสอง
เราเตรียมที่ว่าเรา
ไม่มีใครดู แฟด โอเค ลูกพ่อนาทีเปิดประตูมิติฮะ
มึง เจอกันนะมึงเจอพ่อกูยังอยู่ตรงกลางสร้างไว้แล้วอีกสองอัน แต่พ่อบุญบุญบุญ เนี่ยมึงไม่เห็นหัวกูเลยบูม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 
ผมยังไม่ได้เครื่องสแกนเลย
บูมบูมบูมอย่างเงี้ย
สแกน ถ้ากับผมอยากมีแกนสองที่เลย หาเนี่ยค่ะ
มือสามหายเลย
โดนเยอะ
มือสามวิ่งลงไปเลย
อ่ะ คือเครื่องสแกนรัวๆ สแกน
ให้ไปทางไหนก็ได้
มีใคร โดนแฟลชตรงนี้ไหมไม่มี อ้าวเงา
กูฆ่าอย่างรวดเร็ว
จบเร็วเกิน MVP เรื่องใด ผม MVP เรื่องใด
ภารกิจสำเร็จ
ให้เป็นแฟนแบงค์เอง กดใจให้ทุกคนเอา ผมมอบให้ไม่ได้เป็นไร คือ
เอ้ยเอางี้ไหมต้องไปโม่เลยอะ
มา ขอจบเพียงเท่านี้ละกันนะครับ ผม <coughs> สลีป เดี๋ยวต้องไปก่อนนะครับ ถ้า ไม่ชอบตรงไหนก็ ขออภัย ด้วยนะ คือไม่ได้เป็นฆาตกรนะครับรีบทำนะครับ รีบทำ ว่า แบตจะหมดแล้วนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย